สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MadamJane นะคะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆทำมะม่วงหาวมะนาวโห่ลอยแก้วค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บมะม่วงหาวมะนาวโห่กันค่ะ นี่ค่ะ ต้นเขาจะเป็นไม้พุ่มยืนต้นค่ะ ความสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร มีหนามด้วยนะคะ เวลาไปเก็บต้องระมัดระวังด้วยค่ะ มะม่วงหาวมะนาวโห่ได้จัดเป็นผลไม้สมุนไพรเลยค่ะ มีธาตุเหล็กสูง วิตามินซีสูง และมีสารต้านอนุมูลอิสระ และประโยชน์อีกมากมายเลยนะคะ หลังจากที่เราเก็บแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เด็ดขั้วออกแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปล้างเพื่อที่จะเอายางเขาออกค่ะ ยางเขาจะเยอะมากๆค่ะนี่ค่ะ จะล้างแบบนี้สักสองน้ำนะคะ เพราะในส่วนของยางจะทำให้มีรสฝาดค่ะ พอล้างเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะนำมาผ่าครึ่งแล้วแช่น้ำเกลือนะคะ ใช้เกลือสองช้อนโต๊ะพูนๆแบบนี้เลยค่ะ เพราะมะม่วงหาวมะนาวโห่ของเราวันนี้ใช้อยู่ที่ครึ่งกิโลนะคะ น้ำเกลือจะช่วยขับยางออกมาทำให้ไม่มีความฝาดนั่นเองค่ะ เราจะผ่าครึ่งแบบนี้ค่ะ แล้วแช่น้ำเกลือไว้ สี่ถึงหก ชั่วโมงนะคะ หรือเพื่อนๆจะแช่ข้ามคืนเลยก็ได้ค่ะ มียางเยอะแบบนี้เลยค่ะ การแช่น้ำเกลือยังจะช่วยในเรื่องของการเอาเม็ดออกด้วยค่ะ เราจะเอาเม็ดออกได้ง่ายมากๆเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ผ่าครึ่งเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะแช่น้ำเกลือไว้ สี่ถึงหก ชั่วโมง หรือเพื่อนๆจะแช่ข้ามคืนเลยก็ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆครบเวลาแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ยางเขาจะออกมาแบบนี้เลยนะคะ สีน้ำแดงมากเลยค่ะ หลังจากที่เทน้ำเกลือออกเดี๋ยวเรามาแคระเม็ดกันเลยค่ะ ใช้ปลายช้อนแคะออกมาแบบนี้นะคะ แคะออกง่ายมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ พอแคะเม็ดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะนำไปล้างแล้วพักให้สะเด็ดน้ำนะคะ ก่อนที่จะนำไปต้มค่ะ สำหรับเม็ดที่เราแคะออกมา เราสามารถเอาไปปลูกได้อีกนะคะเพื่อนๆ เราจะนำไปต้มเลยค่ะ ใช้น้ำสะอาด สอง ลิตรนะคะ ใส่ใบเตยลงไปแล้วตามด้วยน้ำตาลทราย ห้าร้อย กรัมค่ะ คนให้น้ำตาลละลายแล้วใส่มะม่วงหาวมะนาวโห่ลงไปได้เลยนะคะ และใส่เกลือลงไปหนึ่งช้อนชาค่ะ จากนั้นรอให้น้ำเดือดนะคะ พอน้ำเดือดก็จะมีฟองเกิดขึ้น เราต้องตักฟองออกด้วยค่ะ เพราะฟองก็คือส่วนของยางที่ยังออกไม่หมดนะคะ พอตักฟองออกหมดแล้วต้มต่อไปอีก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ จากนั้นเราก็ปิดเตาค่ะ รอให้เย็นแล้วถึงจะนำมาใส่ภาชนะนะคะ พอเย็นแล้วเดี๋ยวเราจะแยกเนื้อออกมาใส่ในถ้วยก่อนนะคะ เดี๋ยวเราใส่น้ำตามที่หลังค่ะ ถ้วยที่ใช้ก็จะเป็นถ้วยพุดดิ้งขนาด หก ออนค่ะ หาซื้อได้ตามร้านเบเกอรี่ทั่วไปนะคะ ใส่ถ้วยแบบนี้ก็สะดวกในการรับประทานค่ะ และนำไปขายได้ด้วยนะคะ สีเขาจะสวยมากเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะปิดฝานำไปใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ แช่แข็งไว้เลยก็ได้นะคะ นำมากินแล้วชื่นใจจริงๆเลยค่ะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆลองไปทำดูค่ะ สำหรับหน้าฝนแบบนี้มะม่วงหาวมะนาวโห่มีเยอะมากๆเลยค่ะ และยิ่งไปกว่านั้นสรรพคุณและประโยชน์ก็มีมากมายเช่นกันค่ะ ตอนนี้ก็พร้อมที่จะชิมแล้วค่ะ สีสันสวยงามมากเลยใช่ไหมคะ ถ้าเพื่อนๆชอบหวานน้อย ก็ใส่น้ำแข็งลงไปแบบนี้ค่ะ รสชาติก็อร่อยหอมหวานค่ะ เปรี้ยวนิดหวานหน่อย กินแล้วสดชื่นเลยค่ะ และที่สำคัญไม่มีทั้งความฝาดและความขมเลยค่ะ สุดท้ายขอบคุณที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ